Yeah.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาถ่ายคลิป การเอาของลงจากรถกระป๋อให้ดูนะ <laughs> อันนี้ คือเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับที่กำลังขนของครับเอาของลงจากรถนะซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเท่าไหร่นะระดับเอวนะ
ถุงละ 5 กิโล
ถุงละ5 กิโลนะครับถ้าเป็นกระบะอันใหญ่ๆนี่ก็ คือมันต้องเอื้อมขึ้นไปสูงนะครับซึ่งมันก็อาจจะลำบากได้นะรถเล็กๆแบบนี้มันก็จะสะดวกนะ เห็นไหมเห็นไหม นะออกได้เลยไหม เห็นไหมข้อดีของมันนะรถกระป๋อมันจะดีอย่างนี้ครับมันไม่สูงนะครับเห็นไหม
ถ้าเกิดเป็นรถกระบะใช่ปะ
ถ้ารถกระบะนี่คือต้อง เขย่งทั้งเขย่งทั้งปีนทั้งป่ายทั้งไก่ ทุกวิถีทางครับกว่าจะหมดอย่างทั้งคันเนี่ยอย่างเงี้ย100 กิโลเนี่ย ถุงละประมาณเกือบ5 กิโลเนี่ยมันใช้น้ำหนักเยอะนะใช่ไหม สำหรับคนที่ แบบยังไงอะ เป็นแม่ค้าพ่อค้าตามตลาดนัดก็ดีนะแบบนี้มันคือเวลาเรามอง ลูกค้ามองมาเงี้ยมันเห็นของที่เราวางอยู่บนรถไง นะ ถ้าเป็นรถกระบะสูงๆเนี่ยมันก็ขนได้อะแต่ว่า กรณีแบบนี้มันขายของท้ายรถได้เลยมันมองได้เลยคน มาดูได้เลยติดป้าย ขายสินค้ากุ้งหอยปูปลาพืชผักผลไม้เนี่ยเราเรียกให้เขามาดูที่รถเราได้เลยเห็นไหมติดป้ายแล้วหน่อยทำสติกเกอร์สวยๆนะ นี่ อะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้เป็นป้ายขับ ก็ลองดูครับเผื่อใครตัดสินใจอยากจะได้นะครับก็ประมาณนี้นะข้อดีของมัน เนี่ยยกคนเดียวได้สบายเลยนะ100 โลเนี่ยเห็นไหม เราก็ไม่ต้องยกเลยแค่ถ่ายอย่างเดียว มันก็จะ สบายด้วยเนี่ยสบายมากเลยเห็นไหมวับ ปุ๊บ ทุ่นแรงไงทุ่นแรงไง อันนี้ถ้าเป็นกระบะสูงประมาณขนาดนี้เนี่ยสมมติกระบะประมาณขนาดแขนเนี่ย เอื้อมยังไง เห็นไหม นี่รถแพงๆนะไม่ได้เนี่ย ไม่ถึงด้วยเนี่ยต้องต่อเก้าอี้นะ กว่าจะยกลงนะเปลืองพลังงานแล้วก็เสียเวลาไปอีกนะอันนี้คือข้อดีของรถกระป๋อนะก็ มาแบ่งปันกันครับเผื่อใคร อยากจะรู้เรื่องนี้นะอันนี้ยังไม่มีคนถามนะแต่ว่า
อยากบอกเอง
อยากบอกเองเผื่อคิดว่าต้องมีคนอยากรู้อะ มีคนอยากรู้แหละเพราะว่า รถปิกอัพรถกระบะ มันสูงกว่านี้ไงรถกระป๋อนี่มันเตี้ย เตี้ยเหมาะกับคนแบบ เตี้ยๆหน่อยนึง ใช่ไหม ใช่
เขาเรียกว่าตัวเล็ก
ตัวเล็กเหมาะกับคนตัวเล็กเนี่ยเห็นไหมหยิบง่ายคล่องตัวผู้หญิงทำงานคนเดียวได้ เป็นแบบ ผู้หญิงแกร่ง
บางที มีคนช่วยก็ดีนะ
มี
บางทีอะ
คนช่วยก็ มันก็ดีแต่ว่ามันรถมันก็ต้องเป็นส่วนหนึ่ง สำหรับการเลือกรถที่มันจะเอามาใช้งานเนี่ย มุมกล้องนี่คือแบบ เคลื่อนไปเคลื่อนมามากเลย 3D มากเลยเนี่ยแอนิเมชันมากเลย โอเคเราคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวมีอะไร ข้อสงสัยอะไรก็ถามมาครับเดี๋ยว ตามหาคำตอบให้ ถ้ารู้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ